พูดจริงพูดเล่น
พูดจริง
ทำไมไหน
เดี๋ยวให้ไปแข่งทำอาหาร
ใช่เหรอ ใคร วะ
home cooking ในตำนาน
เชฟป้อมเหรอ กูว่าละแม่
กล้าดียังไงมาท้าชิงฉัน <laughs>
นี่ที่ยืนเฉยๆอยู่เพราะอะไรรู้ป่ะต่อให้แม่ก่อนแป้งก่อนหรือไข่ก่อนวะ
เราหั่นหมูเสร็จแล้วเราจะมาหมักหมูกันก่อน
หมักหมูกับหมักหมเหมือนกันปะ
ไม่เหมือนหมักหมูมันเหม็น <laughs> โอ้ยไหม้แล้วอ่ะดำแล้ว
ยังเขาเรียกว่าทอดให้เกรียมกรอบเกรียม <laughs> ธรรมดา
เดี๋ยวชิมดูแล้วจะรู้คุณจะหนาว
ดีครับ ได้ครับ ได้ดูละครปะครับ
ดูดู
ดูเรื่องอะไร
ดูที่เล่นกับพี่
ที่มีหนวดปะ
ใช่ใช่ที่มีหนวด
ใช่เปล่าหน้าตาลังเล
ชอบมากชอบพี่บอสด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับร้านขายผักอยู่ไหนอะฮะ
นะ
ร้านขายผัก
ผักอะไรคะ
พวกเนี่ยพวกกระหล่ำโหระพาพวกเนี้ย
โอ้อยู่ข้างในเลยค่ะโซนตลาดสดข้างในเลยค่ะโซนตลาดสด
ช่วยได้เยอะเลย
เอาใช่
อยู่ข้างในอ๋อตลาดสดอยู่ตรงนู้นข้างใน โอเคมีปลานิลไหมพี่ ไม่มีอะครับปลานิลอยู่ไหนอะครับ
ด้านในเลยครับ
โอเคขอบคุณครับ พี่มีปลานิลไหมครับ ซอยนู้นเหรอ โอเคครับ วันนี้ผมเพิ่งเคยมาตลาดถนอมมิตรครั้งแรกนะ ใหญ่มากนี่พี่วอนดูดิ ใหญ่มากอะ วันนี้แม่ลิสมาให้ซื้อของเข้าบ้านนะก่อนไปเราไปถ่ายรายการก็เลยทำหน้าที่ลูกที่ดีอภิชาติบุตร ซื้อของหน่อยครับเอา กระเทียมเจียมกระเทียมจีน
กระเทียมเจียวกระเทียมเจียว
กระเทียมจีน
กระเทียมจีนไม่มีค่ะ
อ้าว จริงเหรอครับโอเค อันนี้กระเทียมจีนนี่ใช่ไหม แล้วก็ กะหล่ำปีหัวหนึ่งครับ โหระพา4 กรัม 1 2 3 4 กรัม <coughs> อ้าวอันนั้นไม่ใช่โหระพาเหรอ ถั่วฝักยาว ผักชี4 กรัมครับ แครอท1 หัว แล้วก็ใบมะกรูดนิดหน่อย แม่บอกว่าเอานิดหน่อยพอ นิดหน่อยคือเท่าไหร่ เท่านี้ไหม แบบนี้เรียกนิดหน่อยป่ะครับ
นิดหน่อยค่ะ
ไม่เยอะใช่ไหมแบบนี้ หรือน้อยไปปะ อันนี้ข้างในสีขาวป่ะครับพี่
ใช่ครับ
เอา3ลูกครับพี่มาเลือกให้หน่อยได้ไหม มันเลือกไงครับแก้วมังกร
เอาแบบลูกกลมๆอะครับมันจะหวาน
อ๋อเวลาเลือกลูกกลมๆอ๋อลูกกลมๆจะหวานนะครับ
ใช่ ใช่ครับ หล่อกว่าในทีวีเยอะเลยนะ
หลอกกันใน ใครๆก็พูดกันนะครับ
นะ
ใช่ครับ นี่ครับ ขอบคุณนะครับ จ่ายตลาดง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ย ร้านไหนมีปลานิลนะครับพี่รู้ปะ ตรงนี้ครับโอเคขอบคุณครับ นี่ปลานิลใช่ไหมพี่ เอา3ตัวครับ3ตัวใหญ่
ตัวร้อยเดียว
โอเคพี่หั่นครึ่งให้ได้ไหม ขอบคุณครับ ไข่ปลาดุกโคตรน่ากินเฮ้ยมันเป็นงี้หรอ โอ้ยอร่อยชัวร์ หิวหิวหิว โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับพุธนี้ดูละครด้วยนะครับ ครับผม พุธนี้อย่าลืมดูละครนะครับเรื่องอะไร สายรักสายเลือดพูดเร็วพูดให้ก้องได้ยิน
สายรักสายเลือดค่ะ
พุธนี้อย่าลืมดูละครเรื่อง
สายรักสายเลือดค่ะ
ดังกว่านี้ครับ
หมูมาไทย
โอเคขอบคุณนะครับ
ได้แล้ว
สวัสดีครับสายรักสายเลือดวันพุธนี้นะครับช่องอะไร ช่องอะไร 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 โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับ ของกินเยอะมาก สวัสดีครับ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  รอใช่ไหม ใช่ไหมผมก็ว่ากันแหละ อยากกินนมเบื้องสวัสดีครับ เอาบ้าบิ่นชิ้นหนึ่งครับ เอาร้อนๆนะ ได้ดูละครไหมครับ
ได้ดูค่ะล่าสุด
ที่มีหนวดใช่ไหม
ใช่เลย
หล่อปะ
หล่อมาก
ปกติดูในไหนครับดูสดปะ
ดูส่วนว่าจะดูในแอปค่ะแล้วก็ใน TikTok ที่เขาตัดลง
แอปนี่แอปอะไรนอกจาก TikTok
ช่องวัน ช่องวัน ช่องวันเฮ้ยช่องสามช่องสาม
เฮ้ยอร่อยมาก เดี๋ยว อันนี้อร่อยมาก ดูเนี่ย คือข้างนอกเปลือกกรอบๆนิดนึงอ่ะแต่ข้างในแบบยังแบบนุ่มๆหนึบๆอ่ะ อร่อยมาก เฮ้ยอันนี้อร่อยมาก พลอย ฮะ อร่อยมาก มีในแอปด้วยนะฮะสั่งได้บ้านหนมเบื้องรับออกงานนอกสถานที่นะครับ ผมชอบอันนี้มากมันกรอบนอกนุ่มในขอบคุณนะครับขายดีๆนะครับได้สิคะ แต่ดูช่อง3นะ <laughs> อ่ะ กินแค่บ้าบิ่นพอเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปกินอีกเยอะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้ผมเริ่มจะให้ทีมงานเนี่ยได้มีโอกาสในการคิดร้านอาหารเยอะขึ้นละเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยให้ทีมงานคิดบ้างวันนี้กินอะไร
วันนี้ไม่มีกิน ไม่มีไปกินไหน
พูดจริงพูดเล่น
พูดจริง
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวให้ไปแข่งทำอาหาร
ใช่เหรอ
แข่งกับเชฟ home cooking คนหนึ่ง
นี่มึงเอาจริงปะเนี่ย
จริง home cooking ในตำนาน
ใครวะ เชฟป้อมเหรอเอามาได้ด้วยเหรอ ไม่กลัวไม่ใช่
วัตถุดิบหลักของเราวันนี้จะเป็นเนื้อหมูก็จะมีหมูสามชั้นกับสันนอกเล็กอาจจะต้องเลือกว่าจะใช้อะไรทำอาหาร
ผมขอเลือกเลยแล้วกัน ได้ปะกูขอเลือกก่อนได้ปะ โอเคผมเลือกสันนอกเพราะว่าตอนนี้เมนูจากหมูเนี่ย เริ่มแวบเข้ามาแล้ว โอเคคิดเมนูออกแล้วงั้นเดี๋ยวเล็กขอเข้าไปซื้อวัตถุดิบเพิ่มก่อนเพราะว่ามันมีวัตถุดิบบางอย่างที่เล็กคิดไว้ในหัวแล้วมันจะต้องแบบ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เก่งว่ะเดี๋ยวนี้แบบแค่พูดวัตถุดิบนี่เมนูเข้ามาในหัวแล้วอะไปเดี๋ยวเราเล็กขอเข้าไปซื้อวัตถุดิบในถนอมมิตรเพิ่มก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปที่สตู ไปครับผม อ่ะกลับมาในสตูครับผมหลังจากที่ไปซื้อวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตื่นเต้นอะส่วนวันนี้ต้องแข่งกับใครเชฟอยู่ไหน
นั้นเบิกตัวเชฟกระทะรั่ว ออกมาได้เลยครับ
กูว่าละแม่
กล้าดียังไงมาท้าชิงฉันคิดจะล้มฉันได้เหรอคิดจะล้มฉันได้เหรอ
ประโยคนี้คิดมาจากบ้านมั้ยเนี่ย
<laughs> คิดจากที่นี่
วันนี้นะครับทั้งสองคนจะต้องรังสรรค์เมนูพิเศษซึ่งวัตถุดิบหลักที่พวกคุณได้ก็คือเนื้อหมูเบทาโกที่ไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดง
ไม่ต้องพูดผมเป็นพรีเซนเตอร์ผมพูดเองวันนี้วัตถุดิบหลักของเราคือเนื้อหมูจากเบทาโกรซึ่งวันนี้มี2ส่วนนะผมคือส่วนสันนอกและส่วน3ชั้น ทำไมถึงเลือกหมูเบทาโกรเพราะว่าหมูเบทาโกรของเราเนี่ยปราศจากสารเร่งเนื้อแดง 100% สดใหม่สะอาดปลอดภัยปราศจากสารเคมี ของเล็กเนี่ยจะเป็นเมนูที่เรียกว่า คัตสึซันโดะสูตรอเล็ก คือคัตสึซันโดะเป็นแซนด์วิชหมูชุบเกล็ดขนมปังทอดครับผมแต่ว่าผมจะไม่ใช่คัตสึซันโดะแบบญี่ปุ่นธรรมดาธรรมดาแน่นอนส่วนแม่ทำอะไร
วันนี้แม่ก็จะทำหมูสามชั้นทอดคลุกซอสแจ่ว
<laughs> ธรรมดา
<laughs> ไม่ธรรมดาเดี๋ยวชิมดูแล้วจะรู้คุณจะหนาว
จะหนาวเพราะอะไร
<laughs> หนาวเพราะความแซ่บของมัน
หนาวเพราะเปิดแอร์หนาวเพราะอะไร
หนาวเพราะเปิดแอร์หนาวเพราะเปิดแอร์
แม่มีวิธีเลือกหมูสามชั้นไหมสอนคุณผู้ชมหน่อย
ก็หมูสามชั้นที่ถูกต้อง ต้องมีสามชั้นแล้วก็มีไขมันแทรกในเนื้อหมู
ไม่ตามที่เตรียมเลย
อ๋อลืม
ไม่เล่นตามที่เตรียมเลยอย่าโยนของลูกค้าแบบนั้น
คัด คัดคัด
อย่าโยนของลูกค้าแบบนั้น
คัดคัด ก็ใช้ของเบทาโกสีง่ายดี
อ๋อนี่แหละแม่พรีเซนเตอร์ แต่เอาดีๆปกติเลือกหมูสามชั้นเลือกไงนอกจากเป็นของเบทาโกรแล้ว
หมูสามชั้นที่ถูกต้องคือมีชั้นไขมันแทรกแล้วก็สีออกชมพูชมพู
แบบนี้ก็จะได้ทั้ง texture ของมันของเนื้อด้วย
ได้ทั้งเนื้อด้วยทั้งมันด้วย
ไหนแล้ววันนี้เมนูที่จะทำก็คือมันเป็นยังไงนะก็คือเป็นหมูสามชั้นทอดแล้วคลุกซอสแจ่ว
ก็เราก็จะเคี่ยวซอสแจ่วแล้วก็เอามาคลุก
งั้นเราเริ่มเลยไหม
ถ้าพร้อมแล้วอเล็กกุซีน
ทีนี้เราหั่นเนี่ยหนังหมูเราไม่ทิ้งนะหนังหมูเราสามารถไปต้มพะโล้อะไรเป็นคอลลาเจนชั้นดี
ใช่แม่ทำบะเต็งอร่อยมากนี่ที่เฉยๆอยู่เพราะอะไรรู้ป่ะต่อให้แม่ก่อนต่อให้แม่ก่อนต่อให้แม่ก่อนเพราะว่าแบบของเล็กไม่รีบไง ของเล็กแบบแป๊บเดียวก็เสร็จเพราะมันเป็นเมนูที่แบบคิดมาในหัวหมดแล้ว อันนี้แม่เคยทำป่ะเมนูเนี้ย
เคยครั้งหนึ่ง เมื่อไม่นานมานี้
ไม่นานมานี้คือเมื่อไหร่
เมื่อวาน
ไม่ลองทำเมื่อวานเนี่ยคือวันนี้กลัวแพ้เปล่า
ไม่มีกลัวหรอกโถระดับนี้ เราหั่นหมูเสร็จแล้วเราจะมาหมักหมูกันก่อน
หมักหมูกับหมักหมเหมือนกันปะ
ไม่เหมือนหมักหมูมันเหม็น <laughs> ต่อด้วยน้ำตาล แล้วก็พริกไทย ในเมื่อหมูมันนุ่มอยู่แล้วไงเราก็หมักเพื่อให้มันเข้าเนื้อ
อย่างที่บอกว่าเมนูวันนี้คือคัตสึซันโดะนะครับผมแซนด์วิชหมูทอดเดี๋ยวเราเริ่มจากทำซอสก่อนก็คือจะทำเป็นซอสไข่ต้มสลัดไข่ต้มบี้ไข่ต้มให้แหลกก่อน นี่พอให้มันแหลกนะแต่ไม่ต้องถึงกับละเอียด ซอสพริกศรีราชาเพิ่มความเผ็ดนิดนึง มะเขือเทศนะฮะ
น้ำมันเราพร้อมแล้วเราเตรียมเอาหมูลง
ดูดีมากโอ้โหนี่พรสวรรค์เป็นไงซอส เนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำง่ายมากนะคุณผู้ชมซอสเนี่ยแล้วอร่อยด้วยกินกับพวกของทอดเนี่ยแบบสุดยอด
ชิลไหม รอทอดอย่างเดียว
นี่ของผมได้แล้วตอนนี้น้ำมันอยู่ที่177 องศา คือทอดหมูเนี่ยนะฮะคุณจะใช้ไฟประมาณ 170-180 องศา อันนี้เพื่อนที่เป็นเชฟบอกมา ไม่ใช่ความรู้ตัวเองแต่อย่างแม่เนี่ยก็คือเป็นอาหารแบบ home cooking ของจริงใช้นิ้ววัด
ใช้นิ้ววัด
บ้าสิใช้นิ้วแล้วก็ลวกมือสิ
อ่ะของผมนะครับผมเดี๋ยวจะเริ่มจากการใช้สันนอกของเบทาโกรนะครับที่สีชมพูสวยแบบนี้ เนื้อนุ่มแบบนี้ชุ่มฉ่ำแบบนี้นะครับผม ก่อนหนึ่งผมบอกก่อนอย่างหนึ่งเลยว่าเวลาคุณซื้อวัตถุดิบของเบทาโกรไปเนี่ยเนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ยไม่ต้องล้างเพราะของเราสะอาดมาอยู่แล้วนะครับผมสามารถแกะแพ็คแล้วก็มาปรุงอาหารได้เลย เพราะฉะนั้นการเลือกวัตถุดิบนะครับผมเลือกจากแหล่งที่เชื่อถือได้แบบเบทาโกรเนี่ยครับเพราะได้กินแล้ว1อร่อย2ปลอดภัยแน่นอน เราเริ่มที่ แป้งก่อนหรือไข่ก่อนวะ แป้งก่อนหรือไข่ก่อนวะ แป้งก่อนหรือไข่ก่อนวะ
ไม่รู้ไม่บอก
ไปละ นี่นะฮะเวลาชุบแป้งเนี่ยก็คืออย่าให้มันหนาไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าขั้นตอนเนี่ยคลุกแป้งหนาไปอ่ะมันจะมีแบบเนื้อแป้งที่ติดกับเนื้อหมูยุ่ยๆแบบนั้นนะไม่ดีเพราะฉะนั้นเวลาคลุกเสร็จปุ๊บวิธีการคือ ตบ แบบนี้ให้แป้งที่มันพอเคลือบพอแบบนี้ฮะ เสร็จปุ๊บ อย่าไปแช่ในไข่นะฮะถ้าเกิดแช่มันก็เยอะเกินไปแค่เอาไปคลุกแบบนี้ปุ๊บ แค่นี้พอให้มันทั่วๆแค่ให้มันพอทั่วพอ ปุ๊บอย่าแช่ เสร็จปุ๊บก็จะมาที่เกล็ดขนมปังวิธีการทำนะฮะนี้สำคัญนะฮะ วิธีการนะฮะคือเราจะพุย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 แบบนี้ ให้มันพอติดแบบนี้แล้วส่วนไหนที่มันขาดเนี่ยก็เอาแป้งมาโรยๆแบบนี้ เวลาเราทอดเสร็จอะแป้งก็จะแบบเคลือบหมูแค่กำลังพอดีไม่แน่นเกินไป แล้วเวลาลงนะครับผมอย่าไปลงเลยทีเดียวต้องลงแบบ
เสร็จแล้วนะหมูทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตักขึ้นมา ทอดมันสีน่ากินเลย เดี๋ยวเราก็จะมาทอดพริกแห้งต่อหลังจากทอดหมูเสร็จแล้ว เราทอดหมูเสร็จแล้วเราจะมาเริ่มทำซอสแจ่วกันแล้ว นี่อะไรวะ นี่อะไรอ่ะ มะขามเปียก โอ้ยไหม้แล้วอ่ะดำแล้ว
ยังเขาเรียกว่าทอดให้เกรียมกรอบเกรียม ด้วยความที่หมูมันชิ้นหนาครับผม เนื้อหมูเนี่ยทอดออกมาควรให้มันแบบสัก60องศาเพราะว่าเวลาทอดเสร็จเนี่ยเนื้อหมูข้างในมันยังมีความร้อนระอุอยู่มันจะร้อนขึ้นอีกประมาณ 7-8 องศาเพราะฉะนั้นเราต้องให้ได้ประมาณ60
เราจะมาคลุกกับหมูสามชั้นที่เราทอดเอาไว้
คือของผมเนี่ยเวลาพักเนื้อหมูนะครับผมเวลาทอดขึ้นมาเสร็จอ่ะจริงๆแล้วเคยเห็นใช่ไหมที่มันจะเป็นตะแกรงอ่ะเพื่อให้มันมีลมโฟลว์สำหรับหมูทั้งหมดแต่ว่าที่นี่ไม่มีตะแกรงลืมเอาตะแกรงมานะผมก็เลยใช้วิธีการ ขี้โกงอ่ะมันมีพวกนี้ด้วยอ่ะ
อ๋อมันเป็นเซตของมันไง <laughs> มันจะได้ดูอลังการหน่อย
โอ้แต่นี่เป็นเรียกว่าเมนูสองสัญชาติเลยนะครับผม เอาไงดีอ่ะ ชิมกันเองก่อนไหม ลูกค้าเขา request เขาอยากกินครับลูกค้าเขาอยากกินผมเก็บไว้ให้ลูกค้าเขาหน่อย ไป ติดคอ หยอกหยอกหยอก ผมว่าผมชนะ ของเล็กแม่ซอสเล็กอ่ะมันเป็นซอสสลัดไข่ต้มฮะใส่ซอสพริกศรีราชาแล้วก็ใส่มายองเนสแล้วก็ใส่เนี่ยผักชีลาว
อืม อืม อืม
มันเลยแบบมีความฝรั่งนิดๆปน
อีสานหน่อย
คนอีสานหน่อยๆแบบมีกลิ่นผักชีลาวหอมขึ้นมา
อืม อืม
แล้วมันแบบผักชีลาวมันช่วยตัดเลี่ยน
อืม
นี่กินไปกี่คำละ 2-3 คำทุกคำ ทุกคำคือความสุข เพราะอะไรเบทาโกร ทุกคำคือความสุขมั่นใจมากวันนี้ชนะแน่นอน เนาะ ชิมแล้วอธิบายจานตัวเองหน่อยทำเสร็จก็หยุดพูดไม่เอาอะไรแล้ว
เอ้าก็ตัวเองทำก็ต้องชิมไปแล้วไงก็ให้ลูกชิมไงแล้วเดี๋ยวต้องให้คณะกรรมการเป็นคนตัดสินตัดสินเองไม่ได้
มึงแพนไปดูคณะกรรมการ เป็นหมื่นคนวันนี้
อย่าจกข้าวเหนียวตัวเอง
ก็งั้นแหละ
นั่นนั่นนั่น
คือของแม่เป็นหมูสามชั้นที่มันแบบเหมือนมีซอสแจ่วเคลือบคือซอสมันจะเคลือบได้มันก็ต้องมีความหวานหน่อยนึงใช่ไหมแม่
ใช่
แล้วมันเป็นแบบมีความแบบ texture
อย่างที่บอกไง
กรอบหวานๆด้านนอกอ่ะ
อย่างที่บอกไงคือหมูสามชั้นเขาดีมันมีทั้งเนื้อมีทั้งไขมันอยู่ในชิ้นเดียวกันเวลาเราเอาไปทอดขึ้นมาแล้วเนี่ยคลุกกับซอสเนี่ยมันลงตัวเลย
นี่เรียกว่าเป็น last boss ของจริงนะฮะแต่ว่า ก็ไม่อยากจะพูดว่าให้แม่ชนะหรอกเพราะว่ามันอยู่ที่กรรมการ
ใช่ ต้องกินคู่กับข้าวเหนียวด้วย
เดี๋ยวเขาประกอบร่างให้มันสวยๆก่อน คือพี่ๆคณะกรรมการของเราเขาชิมแล้วเขาแบบ แบบไม่พูดไม่จา เชิญครับคนละคำให้เป็นอันนี้เป็น one bite
A few moments later.
เมื่อกรรมการพร้อมแล้ว ขอให้แม่หันหน้าไปทางนู้นเลยนะ ให้เดินไปอยู่ด้านหลัง คนที่เราเลือกครับ
<laughs> เย้ ไปฝึกวิทยายุทธใหม่
วันนี้เขามาเหนือทั้งวันเลยว่ะ มาแบบเหนือเลยอ่ะ
หน้าขิงทั้งวันอ่ะ
แต่อย่างน้อยเล็กว่าเมนูของเล็กก็อร่อยแล้วก็ยังมีคนเลือกนะครับผมแต่คือจริงๆอ่ะด้วยความที่วัตถุดิบของเราอ่ะย้ำอีกคำว่ามันดีด้วยจริงๆ เพราะว่าเบทาโกรของเราเนี่ยเป็นแบรนด์ที่คนไทยมั่นใจได้นะครับผมผ่านการตรวจยาปฏิชีวนะแล้ว ปลอดภัยจากฮอร์โมนนะครับผมแล้วก็ไม่มีสารเร่งเนื้อแดง
สารเร่งเนื้อแดง
100% เลยด้วยเนี่ยแล้วมันสะดวกมากอย่างนึงที่เล็กชอบจริงๆก็คือสามารถแกะแพ็ค แล้วก็เอาไป
ปรุงได้เลย
รังสรรค์เมนูที่คุณชอบได้เลย
เราซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
หลายที่เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเบทาโกรช็อปนะครับเบทาโกรเดลี่นะครับผมร้านค้า partner ห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับผมแล้วก็ช่องทางออนไลน์ต่างๆ รวมถึง TikTok Shop ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากแฮชแท็กกันด้วยนะครับผมกับแฮชแท็กเบทาโกรทุกคำคือความสุข
คือความสุข
เก่งนะเราเดี๋ยวนี้แต่ว่าวันนี้ดีใจมากๆที่ได้พาแม่มาออกรายการอีกรอบนะครับผมแล้วก็เป็นคอนเทนต์ดีๆ ที่เรียกว่าสนับสนุนความอบอุ่นในครอบครัว แล้วก็ทุกคำคือความสุขจริงๆเนี่ยเล็กคิดว่ามันเป็นอย่างหนึ่งนะคือเบทาโกรอะสโลแกนของเขาตอนนี้ก็คือทุกคำคือความสุขใช่ไหมแม่แต่ว่านี้ไม่ได้พูดให้ซึ้งนะแต่คือเวลาที่อยู่บ้านหรือว่าเรากลับบ้านเราได้กินอาหารฝีมือแม่
ร่วม อืม อืม
ทุกคำคือความสุขจริงเพราะว่านอกจากจะเป็นฝีมือแม่แล้วแม่ใช้เบทาโกรด้วย เกือบซึ้งละ เกือบดีละอ่ะแต่ว่าวันนี้อย่าลืมกันนะครับผมกับสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆของเบทาโกรไปซื้อแล้วลองใช้กัน แล้วก็รู้สึกยังไงชอบอันไหนมาคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันด้วยนะครับผมด้านล่าง เพราะฉะนั้น EP นี้ จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมอเล็กแพ้แม่ตามรูปเกมไป EP หน้าจะเป็นยังไง อย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยกับรายการ
อาหารของอาเล็กเรื่องกินเราจริงจัง
EP นี้บ๊ายบายครับผม
บาย